แล้วแหล่งน้ำนี่ แหล่งน้ำผิวดินนี่มันแบบมีเลยใช่ไหมเนี่ย
มีครับว่า เขาเจาะกันนี่ก็ประมาณ
จะเอาผิวดินก่อนน้ำผิว
ผิวดินนี่ไม่มีเลยครับ
มันมีมันมีสระอ่างเก็บน้ำมี
น้ำในสระก็มีแห้งแล้งอยู่แล้วครับตรงนี้ มีครับ
แล้วเมืองอย่างนี้ก็มีใกล้ๆนี่ก็
มีครับมีตอนนี้ใกล้ๆหน่อยแต่ว่าตอนนี้แห้งแล้งหมดแล้วครับ
อ๋อ
เขาเรียกเขื่อน ของเจ้า เจ้าปู่สารเอ็นม้าตรงนี้ครับลงไปไม่ถึงครึ่งกิโลครับก็มีแต่ตอนแห้งแล้งหมดแล้วครับ
ครับ เป็นเป็นเขื่อนเล็กหรือว่าเป็นอย่างเป็นฝาย
เป็นฝายเก็บน้ำของประจำหมู่บ้านครับ
เป็นลำน้ำมันอย่าง
น้ำลำห้วยของแม่เติมแม่อะไรที่นี่อยู่ที่ไหลกันมานี้เองครับไม่ได้กั้นแม่น้ำใหญ่อะไรทั้งนั้น
อ๋อ ครับครับ
ด้านหน้าครับแทงทั้งสามแทงสี่ครับ
แล้วน้ำใต้ดินน่ะ
น้ำใต้ดิน ไม่มีเลยครับตรงนี้ครับ
ไม่มีเลย
ครับ
เคยเจาะหรือยังฮะ
ยังครับแต่ให้เขามาสำรวจแล้วครับ มีคนเขาเจาะอยู่ที่ห่างไปนี้ประมาณครึ่งกิโลประมาณสี่สิบเมตรขึ้น ที่ที่เจอน้ำนะครับ
ครับ
ที่เจอน้ำ
เป็นที่ดอน
ก็อยากอยากจะมี หน่วยงานที่เขาเจาะน้ำ พูดตรงๆว่าอยากอยากได้ที่เขาเจาะน้ำผมอยากได้ตรงนี้
อืม
เราก็จะได้ใช้ น้ำที่เราเจาะออกจากบาดาลขึ้นมาเนี่ยเราก็จะจะใช้ระบบของ ไฟโซลาร์เซลล์
ครับ
ที่คิดไว้นะครับจะใช้ไฟโซลาร์เซลล์เพราะตรงนี้ไฟฟ้ายังไม่ถึงครับผมจะใช้ไฟโซลาร์เซลล์รอบสวนหมดที่ที่ที่ไว้ตรงนี้
ครับ แปลงนี้แปลงนี้มันถือว่าเป็นศูนย์กลางก่อน
คำว่าศูนย์กลาง
มีสมาชิกอยู่ข้างๆก่อน
มีมีครับมีครับลงไปนิดนิดนึงครับ
มีไหม มีอยู่ใช่ไหมฮะ
ก็มีแต่ก็ แห้งแล้งตายหมดแล้ว
นี่ถือว่าที่สูง
ครับสูงครับ
แต่ถ้าเจาะที่สูงได้ก็คือโอกาสที่เขาจะหันน้ำไปช่วยข้างล่างมันก็ได้ง่าย
ครับได้ครับได้ครับ
แต่ถ้าเราเจาะข้างล่างปังเนี่ยมันต้องปั๊มขึ้นมันก็ยาก
ปั๊มขึ้นครับ
พิกัดตรงนี้เขาแจ้งไปหรือยัง
แจ้ง
พิกัดเขาแจ้งไปหรือยัง
แจ้ง แจ้งไปแล้วครับ
แจ้งจุดไหนเช่นจุดส่วนนี้หรือว่าตรงไหน ตรงนี้เลยใช่ไหม
ถ้าได้แห่งแหล่งน้ำสักที่ตรงนี้นะครับมันก็จะคนที่เขาเหมือนของลุงหนอตรงข้ามของผมเนี่ยเขาก็ เหี่ยวตายเหมือนกันเกือบจะตายไม่ใช่ตายครับเขาก็ขนน้ำเหมือนกับผมนี่แหละมาอัดอัดอัดไม่ให้มันตายเพื่อยื่นอายุไว้ก่อน
แต่ถ้าเป็นระบบน้ำหยดนี่โอกาสความสูญเสียมันจะน้อย
ผมจะเอาไว้ที่สูงหน่อยแล้วก็ทำเป็นแอร์เวย์ขึ้นมาหน่อยหนึ่งเพื่อสูญอากาศที่เวลามันดันออกไปมันจะไหลไหลโดยไม่ต้องขาดขาดขาดช่วงขาดจังหวะมันจะไหลได้พอประมาณ
อืม
ตรงนี้ผมก็ใช้ตรงนี้ครับขออนุญาตครับ
ครับ
ใช้ออกมาเฉพาะช่วงตรงนี้ครับ ถ้าเปิดก็จะน้ำสปริงเกอร์ก็จะไหลพอใช้ได้แล้ว
พื้นที่กี่ไร่นะครับอยู่ที่แก้ว
เฉพาะพื้นตรงนี้สิบหกไร่
หกไร่
แต่ผมว่าเพิ่มเติมตรงนี้อีกสี่ไร่ สี่ไร่สี่ไร่สองงานนี่มันสิบหกไร่สองงานทั้งหมดมันยี่สิบเอ็ดไร่ เอาไปส่งที่กรุงเทพ
อ๋อเหรอฮะ
ครับ ครับ
อ๋ออาศัยตลาดออนไลน์เลยไม่ได้อาศัยตลาดที่
ครับครับ ครับเราไม่ต้องไปยืนเก็บแล้วก็ไปล่อนลูกเล็กลูกใหญ่อะไรเงี้ยมันก็มีส่วนต่างกันอยู่นั้นเยอะมาก
อ่าอ่าอ่า อ๋อคัดเกรดเลย
ครับแล้วก็ ปีนี้หน้าหนาวยังไม่ค่อยเยอะผมก็จะนำทัวร์มาลงมั่ง
อ๋อเหรอฮะ
ครับนำทัวร์จากกรุงเทพมาก็มาลงมาเก็บมาอะไรที่ในสวน ครับ ก็เราทำเกษตรแบบ ยุคใหม่ครับสมัยนี้ครับต้องทำแบบนี้ทั้งออนไลน์แล้วล่ะถ้าเราไปเก็บเองให้เขามาเหมาเองเนี่ย ดูแล้ว <laughs> มันไม่คุ้ม
แล้วทัวร์ทัวร์ทัวร์มามีค่าเข้าสวนเหมือนที่จันทบุรีไหมฮะ
อ่าผมผมไม่ทำแบบนั้นครับผมจะเหมาเป็นรายหัวทั้งหมดเลยอย่างสมมติว่าเราพามาเที่ยวไหนเที่ยววัดละพาดลำปางหลวงอะไรเนี่ยเราก็เช่าโรงแรมให้เขาทั้งหมด ตกหัวละสองพันหก สองพันเจ็ดต่อคนเนี่ย
อืม
แล้วก็สุดท้ายก็ให้เขาเก็บตามสบายเลย
เป็นท่องเที่ยววิถีเกษตรนะอ่าโอเคโอเคดี
ผมก็จะให้เขามาเก็บเลยแต่ทีนี้เราต้องแนะนำเขาเก็บเอง
ครับ อืม
เขาจะเด็ด เด็ดมันเด็ดยอดยอดผักอ่ะเขาไม่หัก
อ่า
เราก็ต้องมาลื้ออีกเหมือนที่เหลือแล้วก็เอาไม้ฟาดลงเพื่อให้มันออกใหม่
อ่า อ่า
นะ
ต้องสอนวิธีเก็บ ต้นมันสูงก็เก็บได้ง่ายนะ
ครับเก็บได้ง่ายครับ
ส่งส่งเสริมการท่องเที่ยวด้วยครับนาย
ครับ
ใช่